วา สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสัมติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะติตัง สาเมจิ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ
ครับใครยังเดินไม่ครบก็เดินไปให้ครบเนาะ ก็สวดนะครับสุปฏิปันโนไป นะครับให้ครบ3รอบจ้ะ ครับหลังจากครบ3รอบแล้วนะครับเดี๋ยวก็เอาดอกไม้นะครับวางไว้ ในถาดในภาชนะที่ทางวัดได้จัดเตรียมเอาไว้เนาะ สำหรับคนที่จุดธูปนะครับจุดธูปเยอะๆเราทุกท่านนะครับได้ดับธูปพร้อมกัน ก็เรียกดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย ดับเคราะห์ดับเสนียดจัญไร ครับจะได้ทำให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ครับเพลิดเพลินในบุญทานการกุศลเจ้าค่ะ ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่พระสารีบุตรของเรานะครับได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เป็นวันที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแต่งตั้งอริยสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวา